สวัสดีครับโอครับจากช่อง Ole TIT นะครับวันนี้โอก็มีหนึ่งเมนูครับมานำเสนอให้กับเพื่อนๆเนาะก็จะเป็นเมนูกุ้งชุบแป้งทอดครับแต่ว่าครั้งนี้โอจะไม่ได้เอาไปทอดในน้ำมันนะโอจะเอาไปทอดในหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกของโอเหมือนกันที่ทำเมนูนี้นะครับในหม้อทอดไร้น้ำมันถ้ายังไงแล้วเราไปติดตามส่วนผสมแล้วก็วัตถุดิบกันเลยครับครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาเตรียมแป้งชุบนะครับเราก็โอจะใส่แป้งลงไปนะครับแล้วก็น้ำเย็นครับจากนั้นก็จะปรุงรสด้วยผงปรุงรสไก่นะครับเราจะคนตัวแป้งเบาๆนะครับแล้วก็จากนั้นโอจะค่อยๆเติมน้ำเย็นลงไปนะครับเติมทีละนิดครับแล้วก็ค่อยๆคนนะครับเราจะคนให้ส่วนผสมเข้ากันเลยนะครับจะสังเกตได้นะครับว่าโอใช้น้ำเย็นไม่เยอะนะครับจะอยู่ที่ตรงแท็กยี่ห้อของน้ำเปล่านะครับครับผมจากนั้นเดี๋ยวโอจะใส่ตัวแป้งทอดกรอบเทมปุระไปอีกเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ตัวแป้งเนี่ยมันมีความเหนียวขึ้นมานะครับแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทำการชุบกุ้งนะครับของโอได้ทำความสะอาดกุ้งเอาไว้แล้วนะครับแล้วก็ปรุงด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยเล็กน้อยครับจากนั้นเราก็จะชุบในตัวแป้งทอดกรอบนะครับแล้วก็เกล็ดขนมปังครับอันนี้โอจะเหมือนกับแบบบีบเขาให้แน่นนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเอาไปทอดตัวเกล็ดขนมปังจะได้ไม่แตกครับแต่ว่าเราก็สะบัดตัวเกล็ดขนมปังอะครับที่มันไม่ได้ติดในตัวเนื้อกุ้งออกด้วยนะครับครับผมเราก็นำกุ้งอะครับชุบแป้งทอดกรอบแล้วก็เกล็ดขนมปังให้ครบนะครับจากนั้นเดี๋ยวเราจะเอาไปทอดกันครับผมโอก็ได้วอร์มในตัว Air Fryer หรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับเรียบร้อยแล้วอันนี้โอก็จะวางเรียงตัวกุ้งไว้นะครับแล้วก็วางสลับหัวท้ายด้วยนะครับถ้ามันมีช่องว่างอยู่ของโอจะใช้เวลาทอดประมาณสิบห้านาทีนะครับแล้วก็ตั้งไฟอยู่ที่สองร้อยองศาเซลเซียสนะครับ พอเราวางกุ้งครบแล้วนะครับ เราก็จะเทน้ำมันมะกอกลงไปนะครับ ให้ทั่ว แล้วก็ของโออะครับจะใช้น้ำมันไม่เยอะนะครับ โอก็จะเทน้ำมันอามะกอกลงไปบางส่วนนะครับ แล้วก็จะเอาสเปรย์น้ำมันมะกอกอะครับ ช่วยอีกทีหนึ่งนะครับทำให้เกล็ดขนมปังอะครับ มันกรอบทั่วกันนะครับ ก็สเปรย์ลงไปเล็กน้อยครับ จากนั้นก็นำกุ้งเข้าไปทอดได้เลยครับ ครับผมพอเวลาหม้อทอดได้ประมาณ เจ็ดถึงแปด นาทีนะครับ ให้เราอะครับมาเขย่าแล้วก็เอาสเปรย์ฉีดอีกนะครับ เพื่อจะกลับด้านให้มันสุกทั่วกันนะครับ จากนั้นเราก็นำกุ้งอะครับไปทอดต่อนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กุ้งชุบแป้งทอดครับ แล้วก็มาจัดจานกันเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ กุ้งชุบแป้งทอด ครับผม ถ้าเพื่อนๆมี Air Fryer หรือว่าหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ ก็ลองเอาเมนูนี้ไปทำดูนะ แล้วก็โออะครับ จะลองทำเมนูใหม่ๆขึ้นมานะครับ สำหรับการทอดไร้น้ำมัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์หรือว่ากดติดตามให้กับโอนะครับ แล้วเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ